อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมของเจ้า รถคันนี้บักหลามนะครับตอนนี้นะครับผมก็แบบว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับช่อง YouTube ก็วิวไม่ค่อยดีนะครับผมรายได้ไม่มีนะฮะคือเราจอดไว้เราก็แทบจะไม่ได้ขี่เลยนะทุกคนนะแล้วก็คลิปนี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็นมันเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคนนะทำไมถึงเบื่อแล้วทำไมถึงอยากขายออกนะทุกคนคือพี่นะครับผม โอเคนะครับผมดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะสันขวานยักษ์นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมานั่งอธิบายนะครับผมก็คือพี่เบิ้มของเรานะฮะอย่างนี้พี่เบิ้มของเรานะฮะตอนนี้นะครับผมไม่ได้ขายแล้วนะครับทุกคนก็คือว่าเขาไม่เอานะครับผมนะก็แบบว่าคนที่มันจะเอาอ่ะมันก็ลีลานะทุกคนนัดนู่นนัดนี่นัดไปนัดมานะครับผมนัดแล้วก็ไม่เอานะทุกคนนะนะเราก็เลยแบบว่าโอเคถ้าคุณไม่เอาก็ไม่ขายแล้วนะครับผมก็ไม่ขายแล้วแล้วตอนนี้นะครับผมพี่บอกเลยว่าสำหรับพี่เบิ้มของพี่นะพี่มีโปรเจกต์ใหม่นะทุกคนนะพี่มีโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ก็อยู่บ้านนะทุกคนนะไม่ได้ไปไหนเพราะว่าเป็นวันหยุดครับทุกคนนะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่บ้านนะฮะทุกคนคือพี่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้นะครับสำหรับพี่เบิ้มนะพี่จะทำเป็นรถที่แบบว่าเอาไว้เข้าป่าแล้วก็เอาไว้แคมปิ้งนะครับผมโดยตรงเลยนะครับผมก็คือข้างหลังนะครับผมข้างหลังพี่จะทำเป็นคานเหล็กขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แบบว่าเต็นท์แบบมีบ้านนะฮะทุกคนเต็นท์มีบ้านนะครับผมแบบเต็นท์บ้านอ่ะที่มันเป็นแบบเต็นท์ที่มันพับได้ที่มันเป็นเหมือนห้องนอนนะครับทุกคนใส่ไว้ข้างบนนะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับพี่มีโปรเจกต์นะครับทุกคนพี่มีโปรเจกต์ว่าพี่นะครับจะอัพเครื่องยนต์นะครับผมพี่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์เดิมออกแล้วพี่จะวางเป็นเครื่องยนต์ 1KZ นะทุกคนนะ 1KZ เทอร์โบนะครับผม 3,000 นะครับผมแล้วก็เอาเป็นปั๊มสายนะครับไม่เอาเป็น common rail นะครับจะเอาเป็น 1KZ เทอร์โบนะครับผมปั๊มสายนะทุกคนนะแล้วก็จะเอามาวางกับพี่เบิ้มนะครับส่วนเรื่องยางนะครับพี่ที่พี่ดูไว้นะครับตอนนี้นะครับผมที่พี่เห็นต่างประเทศที่เขาแต่งกันนะครับทุกคนที่เขาแต่งกันต่างประเทศนะพี่เห็นแบบว่าเป็นล้อเดิมนะทุกคนล้อกระทะเดิมขอบ20นะทุกคนนะแต่ด้ายางเป็นยางเบอร์40นะทุกคนคือแบบว่ามันใหญ่มากเลยทุกคนใหญ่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 มากจริงๆนะทุกคนแล้วมันก็แบบว่าหล่อด้วยนะครับสำหรับพี่เบิ้มพี่ก็เลยว่าจะวางเป็นเครื่อง KZ แต่ว่าชนเกียร์เดิมนะครับผมเอาเป็นเกียร์เดิมนะครับผมแล้วก็เฟืองท้ายเขาบอกว่าเอาเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับผมหน้าเฟืองท้ายเดิมหลังเฟืองท้ายเดิมวิ่ง130 140แบบว่านิ่งๆสบายๆเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเดิมมันไม่ไหวอะทุกคนเครื่องเดิมคือมันเป็นเครื่องเบนซิน6สูบไหมทุกคนแล้วมันก็แบบว่า2กิโลลิตรอะทุกคนน้ำมันลิตรละ44บาทโอ้ พี่อยากจะบ้าตายนะทุกคนนะคือวันนี้นะวันนี้ก็คือผมไม่ขายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางเครื่องใหม่นะครับผมแล้วผมก็จะทำเป็นรถออกทริปของผมแล้วผมก็จะทำเป็นรถเข้าป่าของผมนะครับผมจะไป adventure นะครับผมจะแบบว่าจะพาน้องๆตะลุยนะครับผมถ้าหมายว่าถ้าวางเครื่องวางอะไรเสร็จตอนนี้พี่หาเครื่องอยู่นะครับแล้วก็พี่แบบว่าจะข้ามไปประเทศลาวแล้วทุกคนด้วยพี่เบิ้มเลยขับไปเลยนะครับผมขับไปที่ลาวเลยผ่านเวียงจงเวียงจันทร์ไปนอนวังวงวังเวียงอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนะมาถึงตอนนี้นะฮะพี่ก็จะบอกเลยว่า คลิปนี้นะทุกคนจะเป็นคลิปนะครับผมสุดท้ายนะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายนะทุกคนนะ ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของพี่นะครับไม่ใช่คลิปสุดท้ายของพี่นะครับอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมของเจ้า คันรถคันนี้นะครับผมนี่นะฮะ เจ้ารถคันนี้บักหลามนะครับทำไมพี่ถึงบอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายของพี่กับบักหลามเพราะว่านะทุกคนคือพี่ ได้ทำการนะทุกคนจะขายบักหลามแล้วนะทุกคนคือแบบว่าตอนนี้นะครับผมก็แบบว่าเศรษฐกิจย่ำแย่นะครับช่อง YouTube ก็วิวไม่ค่อยดีนะครับผมรายได้ไม่มีนะฮะรายได้ไม่ดีนะครับผมเราก็เลยต้องแบบว่าลดนะครับผมลดค่าใช้จ่ายหรือว่าเอาเงินนะครับผมมาเพื่อพยุงชีวิตพยุงชีพตัวเองต่อไปนะคนดูก็แบบว่าคนดูก็ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่างคลิปลงไปล่าสุดนะครับคลิปกินอึ่งนะคลิปกินอึ่งไข่นะครับทุกคนแบบว่าตั้งใจถ่ายมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่ายอดวิว 3,000 วิวเองนะทุกคนนะ คือแบบน้อยใจตัวเองนะครับทุกคนนะก็เอาเป็นว่าบักหลามนะครับทุกคนพี่ทำการขายนะครับทำการขายนะครับทุกคนนะพี่ก็จะขายมันนะครับผมในราคาประมาณ 500,000 นิดๆนะฮะทุกคนนะใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาซื้อได้นะฮะพี่ก็แบบว่าอยากจะให้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากได้อะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับโชคโอลงโอลิน K อง KR นะครับพี่มีอยู่ 3-4 ต้นนะฮะก็ในราคาพิเศษนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ถ้าอยากได้ก็สามารถทักมาซื้อได้เลยนะครับพี่บอกว่าพี่มีทั้งของใหม่ทั้งของถอดนะโชค KR พี่มี 2-3 ตัวนะครับแล้วก็เรื่อง KR นะทุกคนนะพี่ไม่รู้ว่าช่างเขาบอกว่างานผีตาโขนเขาจะทำให้พี่เสร็จไหมนะครับผมก็บอกว่าขับไปด้วยกันครับเดี๋ยวผีตาโขนเสร็จนะครับพี่ก็จะรอดูว่าผีตาโขนมันจะเสร็จหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ไปทริปผีตาโขนนะครับส่วนพี่ก็จะออกเดินทางในวันที่ 22 นะทุกคนนะ 22 มิถุนายนนี้นะครับพี่ก็ออกเดินทางนะครับไปทริปผีตาโขนกับพวกทีมงานนะครับผมก็พวกเพื่อนๆพี่สจน้ำวันนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนฉลามนะครับคันนี้นะครับคือเราจอดไว้เราก็แทบจะไม่ได้ขี่เลยนะทุกคนนะแล้วก็เอาง่ายๆว่าเราขายออกเพื่อนะครับผมเพื่อเอาเงินบางส่วนนะทุกคนมาลงทุนนะมาลงทุนในการใช้จ่ายในแต่ละวันนะทุกคนนะไปแล้วนะครับทุกคนเราต้องปล่อยมันแล้วนะครับผมเราต้องปล่อยฉลามกลับบ้านนะครับผมเราต้องปล่อยนะครับผมก็คือเราจะขายนะครับผมตอนนี้ก็มีคนสนใจอยู่เขาคิดว่าจะมาดูรถถ้าเขาดูรถถ้าเขาจบได้ก็คงต้องปล่อยให้เขาไปนะทุกคนนะถือว่าเขาได้อยู่กับเราเรามาสร้างความฮือฮานะครับผมแล้วส่วนรถที่พี่เหลือตอนนี้นะครับน้องๆก็ถามกันมาว่าเหลืออะไรบ้างนะครับผมพี่ก็จะมีเหลือ Royal Enfield นะฮะ500นะครับผมแล้วก็ อีเน่าเยดโดเทาเตอร์นะครับแดดก็ยังอยู่นะทุกคนนะแดดก็ยังอยู่แล้วข้างในก็จะมีสกูปปี้นะครับผมแล้วก็รถอีป๊อปน้อยนะครับผมแล้วก็ของ adventure พี่นะครับผมส่วนจิ๊บบังนะทุกคนอย่างที่น้องๆเห็นเลยตรงนั้น มองเห็นปะนั่นจิ๊บบังนะนั่นจิ๊บบังที่ของวางอยู่เยอะๆพวกตรงพวกเต็นท์พวกอุปกรณ์ camping พวกอุปกรณ์เข้าป่าของพี่กองอยู่บนรถคันนั้นนะทุกคนนะแล้วก็อะไรยังไม่มาสักทีนะครับผมเหลือบานประตูนะครับเหลือบานกระจกหน้า ถ้าบานกระจกหน้ามาก็คือพี่เอาไปทำสีแล้วนะฮะตอนนี้รถมันเสร็จหมดแล้วนะครับนี่รถมันเสร็จหมดแล้วแต่ว่าเราเอาถ้าบานกระจกมาใส่นะครับผมบานพับบานกระจกมาใส่แล้วเราก็จะได้จัดทรงมาแล้วนะครับผมก็จะได้ส่งไปทำสี แล้วก็ไปทำเรื่องทะเบียนให้มันเรียบร้อยนะครับส่วนอีเน่านะฮะอีเน่าก็อยู่ตรงนี้ครับทุกคนนะครับยังหล่อเหมือนเดิมนะครับผมอีเน่าเรายังหล่อเหมือนเดิมเยดโดก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับผมนะส่วนเจ้าฉลามคลิปนี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็นมันเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคนนะอันนี้คือพี่บอกก่อนเลยว่าเราอาจจะได้เห็นมันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าถ้าเขามาเอานะครับผมถ้าเขาตกลงยืนยันว่าเขาซื้อนะครับผมเราก็คงจะให้เขาไปเลยนะครับของก็ไม่ได้ถอดครับผมพวกคาร์บอนนะฮะของตรงของแต่งคาร์บอนพี่ไม่ได้ถอดเลยสักอย่างนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยครับทุกคนพี่มันมีโปรเจกต์อะทุกคน พี่มีโปรเจกต์คือทำไมหรอทำไมพี่ถึงขายบักหลามนะฮะทุกคนมันจะมีคำถามนี้ทำไมพี่ต้องขาย BM พี่ด้วยทำไมพี่ต้องขายบักฉลามไปด้วยนะครับผมทำไมพี่ต้องขาย S พันออกไปด้วยนะทุกคนเอาง่ายๆเลยไหมพี่ไม่ที่แรกพี่ก็ว่าอยากจะเฉลยในคลิปหน้านะแต่ว่าพี่ขอเฉลยในคลิปนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะคือส่วนตัวพี่แล้วทำไมพี่ถึงขายบักหลามทำไมถึงขาย S พันทำไมถึงเบื่อแล้วทำไมถึงอยากขายออกนะทุกคนคือพี่นะครับผมอยากได้ดูคติ V4S นะทุกคนนะคือแบบว่าตอนนี้มันแบบว่าในบรรดา superbike ครับทุกคนดูคติ Panigale V4 คือมันสุดสุดสุดแล้วนะทุกคนนะคือแบบว่ามันเป็นแบบ super super superbike แล้วนะทุกคนนะสำหรับ Ducati Panigale V4 นะทุกคนนะคือพี่ก็เลยว่าอยากไปลองค่ายแบบอิตาลีดูบ้างนะครับทุกคนนะก็ขาย S พันออกแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า V4 คันใหม่ของพี่มันจะหล่อมันจะเหลาขนาดไหนนะทุกคนนะมันจะหล่อจะเหลาขนาดไหนแล้วก็คือตอนนี้ยังไม่ได้รถนะยังไม่ได้รถนะครับผมแต่ว่าเราก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่าคันไหนมันจะถูกใจเรานะครับผมถ้าคันไหนถูกใจเราเราก็จัดคันนั้นเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนก่อนที่จะแบบว่าจะจากกันในวันนี้นะทุกคนนะก็ยังเหมือนในต้นคลิปเลยนะครับทุกคนและอย่าลืมแอดไปเล่นเกมด้วยที่ @UFAX365 นะทุกคนนะตรงนี้ได้เลยนะครับแอดเข้าไปเลยนะครับผมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นบุญบังไฟเดือน 6 บุญบังไฟเดือน 6 นะครับผมโปรเดือน 6 นะทุกคนนะก็คือฝาก 100 รับ 50 นะครับผมถ้าบอกมาว่ามาจากพี่ยักษ์ด้วยนะครับทุกคนแอดไปเลยที่ @UFAX365 นะทุกคนนะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้มาบอกแค่ว่าเราจะขายบักหลามนะครับแล้วก็จะไปเอา V4 นะทุกคนเราจะเอา V4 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 นะทุกคนไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย